สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห่างธุรกิจสีเทา ราศีธนู เปิดดวงตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดด้านขวามือนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ การเงินดีขึ้น แต่ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงจะมาโกง จะมาเบียดบัง จะมีเรื่องทะเลาะกับญาติพี่น้อง ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำมาหากินที่มันไม่ถูกไม่ควรด้วยค่ะ อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งอะไรที่มันเทาๆหรือว่าดำๆ มีเกณฑ์จะมีปัญหาชีวิต หรือคดีความจากตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าการเงินดีขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาจะดีขึ้น และที่สำคัญดาวเจ้าเรือนของชาวราศีธนูเอง กำลังจะยกย้ายได้ตำแหน่งราชาโชคที่เรือนปุตตะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นดาวตรีโกณคือรวมธาตุถึงราศีธนู นั่นเรียกว่าให้คุณสูงสุดเหมือนกับดาวพฤหัสเลยล่ะค่ะ เป็นดาวโชคความสำเร็จ ดาวของรัก เป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ จังหวะโอกาสที่ผ่านมา ความรักมันไม่ค่อยลงตัว ไม่ค่อยสุขสมหวัง มีรักเหมือนมีทุกข์ และที่ผ่านมามักจะมีปัญหาตลอดเวลา หลายคนเจอรักสามเศร้าไปแล้ว เจอเรื่องต้องหึงหวง แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป ดาวพฤหัสโคจรเข้าราชาโชคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยค่ะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมากมายแค่ไหน ก็พึ่งพาอาศัยไม่ค่อยได้ แต่จังหวะนี้ดาวพฤหัสโคจรดี และจะช่วยได้อย่างแน่นอนค่ะ พฤหัสโคจรย้ายไปภพที่ห้าเรือนปุตตะ หมายความว่าคนราศีธนูมีโอกาสจะได้บุตรบริวาร เตรียมตัวไปเลยนะคะ หลังจากนี้จะมีลูกแน่นอน แต่ถ้าไม่อยากมีอันนี้ก็ต้องควบคุมค่ะ ป้องกันให้ดีๆเลย ไม่อย่างนั้นมันจะมีนะคะ ใครที่บริวารเข้าๆออกๆ หลังจากนี้เป็นต้นไปจะดีขึ้น และดาวพฤหัสยังทำให้คุณมีสติปัญญาที่สูง ตามตำราบอกว่าตามันจะโตขึ้นด้วย หมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสไปทำศัลยกรรมเกี่ยวกับดวงตา หรือว่ามีโอกาสจะใส่แว่นที่เป็นแว่นสายตายาว แล้วจะมีอาการปวดหัวบางอย่าง ซึ่งตอนแรกคิดว่ามันเป็นไมเกรน แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นปัญหาสายตาค่ะ ถ้ามีปัญหาไมเกรนแล้วรักษาไม่หาย ให้ลองไปตัดแว่นดูอาจจะหายได้นะคะ เพราะตามหลักมันเป็นอย่างนั้นค่ะ จะเป็นนักคุยนักสนทนาโต้ตอบที่ดี จะมียศมีศักดิ์ศรี คุณเองก็จะใจดี อุดหนุนเลี้ยงดูคนอื่น หรือว่ามีคนอื่นมาช่วยเหลือชัดเจนเลยนะคะ จะเป็นคนรักครอบครัว มีโอกาสได้เป็นผู้บังคับบัญชา และจะเป็นผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กร จะมีลูกหลานหลายคน แล้วก็มีโอกาสจะมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีจากบุตรบริวาร บุตรบริวารอาจจะสอบแข่งขันได้ บุตรบริวารอาจจะได้ยศได้ตำแหน่งนะคะ และต้องบอกว่าตอนนี้ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของชาวราศีธนูเข้มแข็ง ได้ตำแหน่งราชาโชค อยู่ในราศีแม่ธาตุธาตุไฟ ถือว่าดีมากๆ มีโอกาสจะได้ของจากต่างถิ่นแดนไกล แต่ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า โชคดีจะมีเข้ามา แต่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นสีเทาๆ สิ่งผิดกฎหมาย เพราะมันจะนำความสูญเสียจากการลงโทษได้ค่ะ ให้ระวังในเรื่องของคดีความทางราชการนะคะ ต้องระมัดระวังค่ะ ดาวพฤหัสจะโคจรสัมพันธ์กับดาวราหู เพราะฉะนั้นจะทำให้มีเล่ห์เหลี่ยมเพิ่มขึ้น ทันคนมากขึ้น ลูกตัวคุณก็จะฉลาดในการแข่งขัน เข้าลักษณะเกี่ยวกับการเรียนวิทย์คณิต อันนี้จะเด่นมากๆ ตามคัมภีร์โบราณชาดกบอกว่า ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งภพปุตตะจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสูง บางคัมภีร์ก็กล่าวว่า คุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงเช่นเดียวกันค่ะ มีโอกาสได้เป็นข้าราชการระดับสูงหรือเป็นเจ้าของกิจการ แต่อาจจะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยใจ ใช้จ่ายการเงินมากขึ้นเกี่ยวกับลูก เรื่องของเด็ก เรื่องของบริวาร บางคัมภีร์ก็บอกว่าจะเป็นคนที่มีความสุข มีโอกาสจะมีลูกมีหลานเพิ่มขึ้น สำเร็จด้านการศึกษาทั้งตัวเองและลูกหลาน สำเร็จด้านการสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะเป็นคนที่มีความอดทนมากขึ้น ความท้อแท้ใจจะน้อยลง มีโอกาสจะร่ำรวยมั่งคั่ง มั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ การได้มาในสิ่งเหล่านี้ค่ะ คัมภีร์ชาวมัตตกาจินดามณีบอกว่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากขึ้น รักสวยรักงามมากขึ้น จะมีความสุขสบาย เป็นนักพูดที่ดี เป็นนักเขียนหรือเป็นนักพิมพ์ในโซเชียลก็จะประสบความมั่งคั่ง โดยผ่านเด็กๆ ก็อาจจะมีโชคจากเด็ก อายุเด็ก หรือให้เด็กซื้อลอตเตอรี่ให้ หรือไม่ก็บางคนก็ให้เด็กเสี่ยงโชคให้ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ มีความสัมพันธ์ในลักษณะดาวเด่นที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ เพราะว่าราหูกับพฤหัสสัมพันธ์กัน นั่นหมายความว่าจะมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต ประสบความสำเร็จขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ เรื่องยากจนทุกข์ยากไม่มีเข้ามาค่ะ หลังจากนี้ดาวเสาร์ทำตำแหน่งโยกตามหลักโหราศาสตร์บอกโยกเกณฑ์ถึงคุณเอง ว่าจะประสบความสำเร็จทุกด้านในการทำมาหากิน แต่จะไม่เปรี้ยงปร้าง คือจะประสบความสำเร็จไปอย่างช้าๆแต่หนักแน่น ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ยิ่งดีมากเท่านั้น เพราะอิทธิพลจากดาวเสาร์สัมพันธ์ถึงดาวพฤหัสบดี ที่จะเลวหรือผิดหวังอะไรนั้นมีบ้าง แต่ไม่มาก นั่นหมายความว่า สิบ อย่างสำเร็จไป แปด อย่าง เจ็ด อย่าง เป็นลักษณะแบบนั้น เพียงแต่ว่ามันจะสำเร็จแบบเหนื่อยๆค่ะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงทุกด้าน แม้แต่จะเลี้ยงดูอุปถัมภ์คนอื่น คุณก็จะทำ ต้องบอกเลยว่าในระยะนี้จะเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเอง ชีวิตจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าจังหวะดวงราศีธนูนั้น หลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาพลิกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และยาวไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูกันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ